หน้าเรามันเปลี่ยนมากจริงๆ แบบเปลี่ยนแบบปึ้งปึ้งคนละคนเลยหนึ่งเดือนที่ทำมานะคะ หน้าเด็กลงละมุนมากขึ้น แล้วก็หน้าดูแบบอิ่มตลอดเวลารู้สึกว่าโอเค หน้าเราแบบฟูเด้งนะคะ ไม่ดูโทรมไม่ดูตอบอีกต่อไป วันนี้เข้ามาอัปเดตเติมไขมันหน้าเด็กครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะ ความเจ็บไม่มีเลยศูนย์มันแค่ตึงๆเฉยๆตึงๆอย่างเดียวจริง ๆ ค่ะ แล้วก็หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะก็แต่งหน้าได้เลย ก่อนทำนะคะ ก็จะเป็นสาวหน้า fierce โหนกชัดกรามชัดขมับตอบ แก้มตอบใช่ไหมคะ หน้ามันคมชัดทำให้เรามีอายุแบบบวกขึ้นเยอะเนาะใกล้คุณหมอนะคะ ปรับรูปหน้าให้แบบหน้าเป็นทรงรูปไข่แบบพิมพ์นิยม ตอนนี้กรอบหน้านะคะ ก็มีความละมุนขึ้นนะคะ เป็นโครงแบบรูปไข่น่ารักอายุน้อยลงชอบนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าโอเค อันเนี้ยมันเห็นผลชัดถ่ายรูปออกมาก็คือไม่ตายกล้องนะคะ จะเสยจะเงยก็คือหน้ายังเด็กอยู่ อย่างที่บอกค่ะหน้าพุ่งก็คือหน้าเด่นหน้าไม่ drop เลยเลิศอันนี้คือดี ชีวิตโอเค happy ค่ะ